มีหลายท่านอยากทราบนะครับว่าวิธีการเอาตัวที่ปรับกระเบื้องลักษณะแบบนี้เนี่ยออกเนี่ยเอาออกอย่างไรนะครับ ซึ่งถ้าดูจากตัวคลิปนะครับที่เราใช้เนี่ยจะเห็นว่าตรงด้านล่างนะครับ ตรงข้อต่อเขาเนี่ยจะทำมามีขนาดเล็กนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาออก หรือใช้วิธีการตีออกนั่นเองนะครับ เราอาจจะใช้เป็นคีมนะครับ ดึงนะครับออกมาลักษณะแบบนี้ก็ได้ แต่วิธีที่ง่ายที่สุดคือใช้เป็นค้อนยางนะครับ ไล่ตีบริเวณด้านข้างแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ตัวคลิปเนี่ยหลุดออกมาแบบง่ายเลยนะครับ แล้วมันก็จะมีร่องสำหรับยาแนวเนี่ยได้ตามปกติเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเอาออกนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเอาออกแล้วเนี่ย มันจะมีลิ่มนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะยังเอากลับมาใช้ได้ใหม่นะครับ แต่ตัวคลิปที่อยู่ด้านในนะครับ ระหว่างกระเบื้องเนี่ยที่เราตีออกมาเนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ เราต้องซื้อมาใหม่ ซึ่งตัวหนึ่งก็ราคาไม่แพงนะครับ เพราะว่าผมซื้อมา 1 ถุงเนี่ยมี 100 ชิ้นก็อยู่ที่ 25 บาทนะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางการใช้งานนะครับ แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก่อนที่จะเอาตัวคลิปออกเนี่ยต้องรอให้กระเบื้องเนี่ยแห้งก่อนนะครับ